ธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ ได้มอบสิ่งมีชีวิตที่มีความสวยงามและน่าอัศจรรย์ใจ ให้มนุษย์ได้พบเจออยู่ทั่วโลก ซึ่งแต่ละสายพันธุ์ก็มีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง อีกทั้งบางชนิดก็จัดอยู่ในกลุ่มของสัตว์ที่หายากอีกด้วย และทั้งหมดนั้นมันก็เป็นมนต์เสน่ห์ที่ทำให้มนุษย์อยากค้นหาและศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับพวกมัน ในวันนี้เราจะขอพาทุกท่านไปเยือนอาณาจักรสัตว์แปลก ซึ่งคุณอาจไม่เคยรู้ข้อมูลเกี่ยวกับพวกมันมาก่อนเลยก็ได้ จะมีอะไรบ้างนั้น ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันได้เลย ยูนิคอร์นแห่งท้องทะเล นาวาฬเป็นวาฬสายพันธุ์ที่ถูกเรียกว่ายูนิคอร์นแห่งท้องทะเลนะครับ เนื่องจากลักษณะที่โดดเด่นของมันคือ จะมีงายาวตรงที่ยื่นจากกรามด้านบนซ้ายในปากของนาวาฬตัวผู้ งาที่ว่านะครับมันคือฟันซี่เดียวที่มีลักษณะเป็นเกลียว และมีความยาวได้ตั้งแต่ 1.6 เมตร ไปจนกระทั่งถึง 3 เมตรเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งนาวาฬตัวเมียนะครับอาจมีงายื่นออกมาได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่จะไม่ยาวและไม่ขมวดเกลียวงามเท่ากับตัวผู้ ประโยชน์งาของนาวาฬนะครับ ยังคงเป็นปริศนามาจนถึงปัจจุบัน บางก็ว่านาวาฬเนี่ยใช้สำหรับในการเจาะน้ำแข็งเพื่อหาอาหาร บางก็ว่าใช้สำหรับในการต่อสู้ หรือแม้แต่ข้อสันนิษฐานว่ามันมีไว้สำหรับเพื่อดึงดูดตัวเมียก็ตาม ซึ่งคุณสามารถพบพวกมันได้ในน่านน้ำอาร์กติกของแคนาดา กรีนแลนด์ และรัสเซีย หากใครที่คิดจะไปชมความน่ารักของน้องนะครับ ก็ต้องศึกษาข้อมูลให้ดีๆก่อนนะครับ ไม่งั้นไปเกอร์แล้วจะหาว่าไม่เตือน มังกรไร้หู กิ้งก่าไร้หู หรือที่มีชื่อวิทยาศาสตร์เรียกว่าแลนทาโนทัสบอเนนซิสเป็นสัตว์เลื้อยคลานจำพวกกิ้งก่าใหญ่นะครับ ที่หาพบเจอได้ยากมากๆ และถือเป็นญาติกับพวกตัวเงินตัวทองที่เรารู้จักกันดีอีกด้วย มีถิ่นกำเนิดอยู่ในเกาะบอร์เนียวนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางคืน ส่วนในเวลากลางวันนะครับ มันก็จะนอนอยู่ในโพรง หรือใต้ท่อนซุงใกล้ๆน้ำ พวกมันจะมีความยาวตลอดทั้งตัวประมาณ 40 เซนติเมตร โดยมากกว่าครึ่งหนึ่งของลำตัวเนี่ยจะเป็นหางนะครับ อีกทั้งพวกมันเป็นสัตว์ที่ไม่มีพิษ หรือแบคทีเรียที่เป็นอันตรายจากน้ำลาย เหมือนกับญาติตัวอื่นๆของพวกมันนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราบังเอิญถูกมันกัดขึ้นมาเนี่ย มันจะสร้างบาดแผลเล็กๆให้เรา แต่เจ็บปวดได้ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ พวกมันมีลักษณะที่เชื่องช้าไม่ดุร้าย แล้วก็ไม่กลัวมนุษย์ด้วยนะครับ ดังนั้นมันจึงกลายเป็นสัตว์เลี้ยงสุดแลของกลุ่มคนที่ชอบสัตว์แปลกอีกด้วย ไอ้เจ้ากิ้งก่าหายากสุดๆนี้นะครับ มันสามารถมีมูลค่าได้ถึงหลักแสนต่อ1คู่เลยทีเดียวนะครับ แน่นอนว่าเมื่อพวกมันมีราคาแพงนะครับ มันก็เป็นที่หมายปองของนักลักลอบค้าสัตว์ผิดกฎหมาย และตลาดมืดไม่ใช่น้อยเลยทีเดียว ตัวกินมดหนาม อีคิดนานะครับเป็นสัตว์หายากใกล้สูญพันธุ์ประจำท้องถิ่นของออสเตรเลีย พบได้ในนิวกินีและออสเตรเลียนะครับ พวกมันถูกเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าตัวกินมดหนาม มันเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ออกลูกเป็นไข่เหมือนกับตุ่นปากเป็ดนะครับ เพราะโดยปกติแล้วสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมส่วนใหญ่เนี่ยจะออกลูกเป็นตัว มีขนาดเมื่อโตเต็มที่เนี่ยจะยาวได้ประมาณ 30 เซนนะครับ มีลักษณะจมูกยาว ขาสั้น มีปากเล็ก และไม่มีฟันนะครับ การหาอาหารของพวกมันเนี่ยก็คือการฉีกท่อนไม้ผุๆเพื่อขุดหาจอมปลวกหรือมด จากนั้นพวกมันก็จะใช้ลิ้นเหนียวๆยาวๆเนี่ยกวาดปลวก กวาดมด และสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังขนาดเล็กชนิดต่างๆ แล้วก็บดกับเพดานปากก่อนที่จะกลืนลงท้องของพวกมันนั่นเอง พวกมันเป็นสัตว์ที่รักสันโดษนะครับ เว้นแต่ในช่วงของฤดูผสมพันธุ์เท่านั้นที่พวกมันจะออกมาเจอกัน ถึงแม้ว่าพวกมันจะเป็นสัตว์ที่ขาสั้นและทำให้เดินช้านะครับ แต่เมื่อพวกมันได้ว่ายน้ำเนี่ย มันจะว่ายน้ำเร็วอย่างน่าใจหายเลยทีเดียว Pink Fairy Armadillo นี่คือสิ่งมีชีวิตที่คุณอาจไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ ลักษณะของมันจะคล้ายกับซูชิ มันมีชื่อว่า Pink Fairy Armadillo พวกมันเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กนะครับ จำพวกเดียวกับ Armadillo และมันยังเป็น Armadillo ที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลกอีกด้วยนะครับ ซึ่งมันมีชื่อเรียกในภาษาท้องถิ่นว่าปีชีเซียโก พวกมันเนี่ยจะมีลักษณะรูปร่างเป็นทรงกระบอกนะครับ แล้วก็มีเกาะอยู่บนหลัง ลำตัวเนี่ยจะเป็นขนอ่อนนุ่มที่มีสีชมพูนะครับ มีกรงเล็บที่แหลมคมแล้วก็มีหางสั้น ขนาดลำตัวของพวกมันเนี่ยจะยาวโดยเฉลี่ยประมาณที่ 4-6 นิ้วเท่านั้นนะครับ อาศัยอยู่ในแถบตะวันตกของประเทศอาร์เจนตินา ในพื้นที่ที่แห้งแล้งแบบทะเลทรายเท่านั้น พวกมันเป็นสัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางคืน และมักจะกินแมลงและซากสัตว์ขนาดใหญ่เป็นอาหาร โดยบางครั้งนะครับ พวกมันจะใช้วิธีการขุดลงไปในซากสัตว์ที่ตายแล้ว เพื่อหาแมลงที่เข้ามาตอมสัตว์เหล่านั้นกินเป็นอาหารนั่นเอง นอกจากนี้นะครับ พวกมันยังขุดดินเพื่อทำเป็นโพรง และใช้เป็นที่อยู่อาศัย อีกทั้งภายในก็จะมีเส้นทางการเดินทางต่างๆ คล้ายกับพวกสัตว์จำพวกตุ่นด้วยนะครับ พวกมันจัดเป็นสัตว์ที่หายาก และมีข้อมูลน้อยมากๆเกี่ยวกับพวกมันครับ ปูเยติ ปูเยตินะครับ เป็นปูสีขาวที่มีขนปกคลุมบริเวณก้ามและขาของมัน ซึ่งทำให้มันเนี่ยดูคล้ายกับตัวเยติ ตามตำนานบนยอดเขาหิมาลัยเลย นั่นจึงเป็นที่มาของชื่อนี้ มันถูกค้นพบในปี 2005 นะครับ ในทะเลลึกประมาณ 2,200 เมตร ของมหาสมุทรแปซิฟิก ในน่านน้ำประเทศชิลี โดยเรือดำน้ำนะครับ พวกมันเนี่ยอาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูงใหญ่ ตรงบริเวณปล่องความร้อนใต้ทะเลลึกที่เรียกว่าไฮโดรเทอร์มอล โดยพวกมันนะครับจะพยายามขยับตัวเองให้เข้าใกล้กับปล่องความร้อนให้ได้มากที่สุด หลังจากการค้นพบนะครับ นักวิทยาศาสตร์ที่ศึกษาเกี่ยวกับปูเยติเนี่ยต่างลงความคิดเห็นกันว่า มีอีกหลายอย่างเกี่ยวกับปูเยติที่พวกเขาไม่เข้าใจเลย และหนึ่งในปริศนานั้นก็คือ ขนจำนวนมากที่ปกคลุมกล้ามและขา ซึ่งนักวิทยาศาสตร์บางคนบอกว่า เส้นขนที่ปกคลุมนั้นมันมีไว้สำหรับในการดักแบคทีเรีย ที่ปูเยติใช้กินเป็นอาหาร แต่ก็มีบางคนนะครับที่แย้งว่าขนเหล่านั้นน่ะมันมีหน้าที่ในการกรองแร่ธาตุที่เป็นพิษที่ถูกพ่นออกมาจากปล่องไฮโดรเทอร์มอลต่างหาก และการที่ปูเยตินะครับยื่นก้ามของตัวเองลงไปในน้ำแร่ร้อนๆที่ถูกพ่นออกมาตามรอยแยกของพื้นทะเลเนี่ย นั่นก็ยังหาคำตอบไม่ได้นะครับว่าสรุปแล้วพวกมันทำไปเพื่ออะไร มังกรมีหนาม มีกิ้งก่าสายพันธุ์หนึ่งครับในออสเตรเลียที่มีลักษณะคล้ายกับมังกรที่มีหนามปกคลุมไปทั่วร่างกาย มันมีชื่อว่าโทนี่ดากอน และชาวพื้นเมืองบางคนนะครับก็จะเรียกมันว่า Mountain Devil หรือปีศาจภูเขานั่นเอง เมื่อโตเต็มวัยนะครับ พวกมันก็จะมีขนาดตัวประมาณ 20 เซนติเมตร และสามารถมีอายุมากถึง 15 ถึง 20 ปีเลยทีเดียวนะครับ มันมีถิ่นอาศัยอยู่ทางตอนใต้ของประเทศออสเตรเลีย ลำตัวของพวกมันนะครับจะมีเกล็ดรูปกรวยที่แหลมคม ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับเกล็ดของมังกร มีไว้สำหรับเพื่อป้องกันตัวจากศัตรู และทำหน้าที่ในการเก็บน้ำผ่านผิวหนังแทนการดื่มนั่นเอง พวกมันมีหัวปลอมด้วยนะครับ เป็นหนามที่อยู่บริเวณด้านหลังคอ เมื่อมันรู้สึกว่าถูกคุกคามเนี่ย มันจะลดศีรษะลงระหว่างขาหน้าของมันนะครับ และแสดงให้ศัตรูเห็นศีรษะปลอม เพื่อเป็นการหลอกล่อศัตรูนั่นเอง อาหารส่วนใหญ่ของพวกมันเนี่ยจะเป็นมด ว่าแต่ดูๆไป พวกมันก็เท่ไม่เบาเหมือนกันนะครับ นกบูบีตีนฟ้า นกบูบีตีนฟ้านะครับจัดเป็นนกทะเลที่มีขนาดใหญ่ มีความยาวลำตัวอยู่ที่ประมาณ 90 เซนติเมตร และปีกของมันสามารถยาวได้ถึง 1.5 เมตรเลยทีเดียว อีกทั้งพวกมันยังมีอายุเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 17 ปีนะครับ จุดเด่นของนกชนิดนี้นะครับก็คือเท้าหรือตีน อันนี้ขอโทษนะครับ จะเป็นพังผืดแบบเป็ด และมีสีเป็นสีฟ้าหรือสีน้ำเงินเฉพาะตัวผู้นะครับ สีฟ้าที่เท้านะครับ จะบ่งบอกถึงความแข็งแรง และการใช้ประมาณช่วงอายุของนกได้ด้วยนะครับ โดยนกที่มีอายุมากและมีร่างกายที่ไม่ค่อยแข็งแรงเนี่ย สีมันจะจางลง โดยธรรมชาติแล้วนะครับ นกตัวเมียเนี่ยจะมีขนาดตัวที่ใหญ่กว่าตัวผู้ และจะเลือกตัวผู้ที่มีสีเท้าสดใสก่อนเท่านั้น แหล่งอาศัยของนกบูบีตีนฟ้านะครับ จะอยู่แถวแนวชายฝั่งตะวันตกของประเทศอเมริกากลางและอเมริกาใต้ นกบูบีตีนฟ้าเนี่ยราวครึ่งหนึ่งเนี่ยจะอาศัยอยู่บนหมู่เกาะกาลาปากอสนะครับ โดยพวกมันเนี่ยเป็นนกที่สามารถว่ายน้ำได้เก่ง ดำน้ำได้ดี อาหารที่พวกมันกินเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาเล็กๆในทะเล โดยบางครั้งนะครับ มันอาจโผล่ขึ้นไปในอากาศถึง 80 เมตร แล้วก็พุ่งตัวลงมาในน้ำอย่างรวดเร็ว เพื่อทำการจับเหยื่ออีกด้วย ตุ่นหนูไร้ขน นี่อาจเป็นหนึ่งสิ่งมีชีวิตที่มีรูปร่างหน้าตาที่ไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่นะครับ มันมีชื่อว่าตุ่นหนูไร้ขน พวกมันยังขึ้นชื่อว่าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีภาวะทางสังคมสูงมากๆนะครับ เพราะในอาณาจักรของพวกมันเนี่ยจะมีการจัดระเบียบเหมือนกับพวกปลวกหรือผึ้ง มันจะมีตัวเมียอยู่เพียงตัวเดียว ซึ่งก็เหมือนกับพวกนางพญานะครับ ที่มีหน้าที่ในการออกลูก และภายในฮาเลมของมันเนี่ยก็จะมีตัวผู้อยู่ 3 ตัวที่คอยทำหน้าที่ในการผสมพันธุ์ รวมไปถึงมันยังได้รับการสนับสนุนจากตุ่นหนูงานและตุ่นหนูทหารมากกว่า 300 ตัวอีกด้วย อีกทั้งพวกมันยังสามารถมีอายุยืนยาวได้ถึง 30 ปีเลยทีเดียวนะครับ ในขณะที่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดอื่นเนี่ยอาจมีอายุอยู่เพียงแค่ 5-6 ปีเท่านั้น นอกจากนั้นพวกมันเนี่ยยังสามารถปรับตัวให้อยู่ในสถานการณ์ที่มีออกซิเจนต่ำมากๆได้อีกด้วย ถึงแม้ว่าพวกมันอาจจะดูสลึมสลืออยู่บ้าง แต่สักพักมันจะลุกขึ้นมาแล้วก็วิ่งไปรอบๆอีกครั้ง ตุ่นหนูไร้ขนใช้เวลาเกือบทั้งชีวิตของมันอยู่ใต้ดิน นั่นจึงทำให้ดวงตาของมันกลายเป็นสิ่งที่ไร้ประโยชน์ จนมันมักจะหลับตาอยู่ตลอดเวลา ปัจจุบันนักวิจัยกำลังพยายามศึกษาแนวทางในการพัฒนาศักยภาพที่เจ้าตุ่นหนูไร้ขนมี เพื่อนำมาใช้กับมนุษย์ เพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็ง หรืออาจทำให้มนุษย์มีอายุยืนยาวมากขึ้น โดยที่ร่างกายยังคงแข็งแรงดี แบบตุ่นหนูไร้ขนก็ได้ในอนาคตครับ ตุ๊กแกเกล็ดปลา นี่คือตุ๊กแกสายพันธุ์หนึ่งที่ถูกค้นพบโดยนักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมันนะครับ มันมีชื่อเรียกว่าตุ๊กแกเกล็ดปลา ลักษณะเด่นของมันก็ตามชื่อเลยครับ คือมันมีเกล็ดที่คล้ายกับปลาอยู่ทั้งตัว และสามารถหลุดออกได้ง่ายๆ จากการศึกษาพบว่าเกล็ดแต่ละชิ้นของตุ๊กแกสายพันธุ์นี้นะครับ มันมีพื้นที่แปะติดอยู่กับผิวหนังเพียงเล็กน้อยเท่านั้น มันจึงสามารถที่จะลอกคราบได้อย่างรวดเร็ว เมื่อถูกศัตรูโจมตีและหนีเอาตัวรอดไปได้ หลังจากที่มันสลัดเกล็ดออกแล้วนะครับ ผิวหนังของมันจะมีความแวววาวเป็นสีชมพู และไม่มีเลือดออกบริเวณที่เกล็ดหลุดออกแต่อย่างใด เกล็ดเนี่ยจะงอกออกมาคล้ายกับเกล็ดเดิมนะครับ ภายในเวลา 3 สัปดาห์ แต่การจะงอกเกล็ดออกมาใหม่ได้เนี่ย มันต้องการอาหารเป็นจำนวนมาก เพื่อทำการสร้างเกล็ดใหม่ของมันนั่นเอง โดยพวกมันนะครับจะออกหากินในเวลากลางคืน บริเวณตอนเหนือของเกาะมาดากัสการ์นั่นเอง หนอนริบบิ้น ในทะเลนะครับมีสิ่งมีชีวิตที่ดูเหมือนว่าพวกมันสามารถปล่อยใยประหลาดสีขาวได้ มันถูกเรียกว่าหนอนริบบิ้น ซึ่งนะครับจัดอยู่ในกลุ่มของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง โดยส่วนใหญ่เนี่ยจะมักพบในทะเล และก็มีบางชนิดนะครับที่พบได้ในมหาสมุทร และบางชนิดก็อาจพบได้ในน้ำจืดด้วยเช่นเดียวกัน ใยสีขาวๆที่ถูกพ่นออกมานะครับ มันคือโปรบอสซีดหรืองวงนั่นเอง แต่สำหรับหนอนริบบิ้นชนิดนี้นะครับ มันดันมีลักษณะคล้ายกับร่างแห มันเอาไว้สำหรับในการจับเหยื่อนะครับ ซึ่งงวงของหนอนริบบิ้นบางชนิดเนี่ยก็มีพิษที่ทำให้เกิดอาการชาแล้วก็อ่อนแรงได้ แต่พิษนั้นนะครับมันจะใช้ได้กับเฉพาะพวกปลาหรือสัตว์ทะเลเท่านั้น ไม่ได้เป็นอันตรายต่อมนุษย์แต่อย่างใดนะครับ อาหารของพวกมันเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นปูกุ้งเป็นต้น พวกมันนะครับเคยเป็นกระแสในโซเชียลจนกลายเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำให้กับผู้ที่เลี้ยงขายหลายเจ้าไปแล้วนะครับ และส่วนมากคนที่ซื้อไปเนี่ยก็จะเอาไปทำน้ำมัน หรือไม่ก็เอาไปทำเหยื่อตกปลานั่นเอง ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับสัตว์แปลกๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากคุณชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ